ครับ สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับ อ้าว กำลังสิไปตัดไม้พี่น้อง เกิดเหตุบ่คาดคิดขึ้นนะครับ รถสิบล้อแบกดินมาเต็มกล่องพี่น้อง ดินทรุดครับ โอ้ เรียบร้อยเลยพี่น้องบาด ลักษณะนี้น่าจะแมคโครลูกเดียวนะครับ คนขับน่าจะบ่เป็นหยังนะครับ
ตามที่แล้ว
เบิ่งดีพี่น้อง
เนี่ย บริษัทนี่
เดี๋ยวไปเบิ่งหน้ารถนะครับ
บริษัทขอสอง เฮ็ดอยู่หันมาหลาย
ครับผม โอ้ สภาพ เพิ่นจะแก่ลูกรังไปใส่ไหล่ทางคอนกรีตเนาะครับ พอดีเพิ่นกะใส่มาหลายแหน่ เพิ่นได้เลี้ยวเร็วโพดนะครับ เรียบร้อยเลยพี่น้อง โอ้ย หลงฟูโซ่นะครับ
มาอยู่ไสอยู่ไหน เขาบ่ให้
กระจกหน้าก็บ่มีพี่น้อง โอ้ย แสดงว่ารถคันนี้ล้มดูครับ
บ่แม่น เขาบ่ให้ไปใกล้เขา เขาให้
โอ้ย เบิ่งติพี่น้อง โหดหลายครับ
โอ้ เฮ็ดเกิดมาดิ
เรียบร้อยครับ อุบัติเหตุครับ แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับ เหตุการณ์น่าจะเกิดแต่มื้อวานนะครับ
ว่าปั๊มแล้วอีหยัง
ว่าเฮ็ดอยู่อะ ให้ว่าคันคน
ไปเฮ็ดผมจะได้ไปถวาย
น้อยๆ เอาขึ้นให้เพิ่นแม่นี่
เอาจะให้แบกบ่ครับ
เกิดได้
รถเข็นไว้สูงจริงๆ
รถแมคโครเนี่ย แมคโครเรา เดี๋ยวเราก็
เรามีหกคัน
ถ้าดีเจ้าของรถเพิ่นมีแมคโครนะครับ เอ้า ถ้าเห็นตอนเพิ่นเก็บกู้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง ตอนนี้เห็นแต่รถขวมตะวานพุ้นแล้วครับ
คือว่าจะโสได้สองคัน
เฉพาะกระจกหน้าแล้วบ่มีดอก แสดงว่าล้มดูรถคัน โอ้ย เราก็สมาเหยียบหิมคักแท้ละ ลืมข้าวบ่ฮึ
ถ้าแม่นอยู่ภาคใต้เขาจูดได้เนาะ เรามาทางที่ใต้
ครับ
ตีโค้งต่อบ่
เพิ่นหลีกรถบ่จักเนาะ
หลีกรถตัวเลย ก็เพิ่นหลีกรถ
เอาลงมาลงโพดเนาะ
ใส่บ่ใส่จนล้นกล่องเนาะ เมื่อวานท่วงกันอยู่ครับ ลั่นเต็มกล่องเนาะครับ โอ้ย เบิ่งดีพี่น้อง ห้อยสุดไป เสร็จครับ เรียบร้อย
เสร็จบัก 527
โอ้
บ่ได้ว่าเขาประกาศใส่กระจก
เบิ่งดีพี่น้อง ลูกรัง
ไป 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 บ่ได้เด้ เพิ่นบ่ได้ขี่
โอ้ย ดีแต่ว่าคนขับบ่เป็นหยังนะครับ
ขอสองมื้อเขาโทรไปบอกกัน
โอ้ย ฮะ ความผิดพลาดนะครับ มาหิมโพดนะครับพี่น้อง ผมกำลังไปตัดยูคานะครับ พอดีทางผ่านก็เลยเห็นพอดีนะครับ เรียบร้อยเลยครับ เอาครับผม เดี๋ยวถ้าจั่งใดเห็นตอนเก็บกู้เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ครับ ครับผม หลังจากเบิ่งรถคว่ำแล้วนะครับ ก็มาฮอดสวนยูคาพี่น้อง สวนยูคากะยังอยู่ประมาณนี้แหละครับ 3-4 มื้อนะครับ สิได้เอา LC 708 ของเรามาทอยใหม่นะครับ ตัวนี้ โอ้ เอาลำบากครับ ฝนตกเข้าบ่ได้ ต้องใช้รถไถทอยนะครับ ดีแต่ว่ามีเครื่องมือหลายนะครับ เพิ่งฮอดหน้างานนะครับพี่น้อง ไป เอา 47 โตแรงของเราลงเลยครับ โซ่เตรียมพร้อมครับ โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเอามะม่วงไปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าสิได้เอารถไถใส่พ่วงนะครับ ทอยใหม่ครับ รถก็บ่ได้ล้างจักเทื่อพี่น้อง โอ้ จักหยังเป็นหยังแหน่ หยังห้อยนี่ครับ ฝน บรรยากาศฝนตกรินครับ
ถุงบ่มีไปใส่เห็ด
หลายบ่ เห็ดหลายบ่ ครับผม นี่แหละครับ สวนยูคานะครับ สิได้ถอยมาฮิมทางนะครับ ฝนตกรถเข้าบ่ได้นะครับพี่น้อง ทรมานครับ ตัดไม้หนานี่ ครับผม เดี๋ยวพาไปชมสวนยูคากันเลยครับ สวนนี้ก็ได้เหมากันอยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ เพิ่งลงมือไปสองมื้อนะครับ โอ้ย ฝนก็ตกเลยพี่น้อง คือสิบ่ฮ้อนเนาะครับ ครับผม นี่ครับ ช่วงนี้บ่ได้ไปไสครับ เดี๋ยวแล้วไม้สวนนี่ก็คือสิได้ไปหาเลาะถ่ายคลิปอยู่นะครับพี่น้อง ครับ พื้นที่ประมาณ 7-8 ไร่ครับ ตัดไปประมาณ 2 ไร่เศษๆ ครับ เหลืออยู่ประมาณจักไร่แหละครับ เพิ่นว่าเห็ดยูคาก็ออกว่าซั่นครับ <laughs> ครับผม โอ้ย ออกอีหลีพี่น้อง เห็ดยูคานะครับ ใครอยากแกงก็มาเก็บเอาไปแกงได้เด้อครับพี่น้องเอ้ย อยู่พี้ก็มีเด้อพ่อใหญ่นี่ อยู่พี้ อยู่พี้ หลายดอกอยู่
ว่าสิไปเอาสอบ
บุ้ย บักหลายหนึ่ง
บอกไปเอามาเก็บน้ำมากิน
เพิ่นเก็บเมืออยู่ตั๊ว งามดิ ครับ อ่ะ เห็ดยูคา กินก็ได้พี่น้อง ยังหม่องเขาเจ้าได้ซื้อกันพุ้นเด้อนี่ ฮะ ยังหม่อง โอ้ แบบหลายเด้อเพิ่นนี่ พู้น พู้น
ไปขอมันคือบ่คือเว้ย
นี่น้ำตีนหล่อง เอ้า
เก็บไปหลายเติบได้
พุ้นเด้นะ นั่นเด้นะ
ดอกงามทั้ง
เก็บไปขายติ
ว้าย โอ้ย แต่เขาจะไปหาก็ยัง
พู้น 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 เป็นหมู่อยู่ อุ้ย
เออ นั่นมันแถวมันใส่เนี่ยถุงไว้
บ่ พี่ มางามแท้ พู้น เป็นหมู่อยู่พู้น
ว่าเห็นก่อน เอ้า เขาก็ไปส่งกันนั่น ก็ว่ามาฮอดที่ห้า
ครับ โอ้ย สองดอกแค่มาโพด ก็จ้างมาตัดไม้แล้ว บ่ได้จ้างมาเก็บเห็ดเด้ นยันตัวละอย่าง ฮะ เห็ดเว้ย ครับผม เอาครับ คลิปนี้มีหยังหลายครับ พามาชมสวนยูคานะครับ ตัดไม้คือเก่าพี่น้อง ใช้ยามได้แหละสิแล้ว
โอ้ ตัวนี้เลยมันเรียกง่าย
ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ครับ สวัสดีครับ